แต่ว่าอ่าจริง ๆ อ่ะ นี่ก็อยากจะ recap เรื่องเมื่อวานนะ นี่คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบ
อืม
the best of ของใครหลาย ๆ คนในนี้ใช่ไหม
จริงจริงจริงใช่
ใช่ใช่
ของลานั่นเอง Mayday Mayday Debut Stage นะคะ
เออ
ไหนช่วยกันแบบ recap หน่อยเป็นยังไงบ้างเมื่อวานได้เจอแฟนคลับเป็นครั้งแรกที่แบบว่าเยอะขนาดนี้
ใช่
เอาพัดพัดขอพูดพัดขอพูดเดี๋ยวจะบอกว่า
ใช่ อ่าพูดมา
แบบตอนแรกอะที่ออกไปที่เราได้ออกไปจะไปขึ้นแล้วอะแล้วเห็นคนจำนวนมหาศาลอะในใจคือแบบจะร้องไห้แล้วอะจะร้องไห้แล้วแบบมันมันเกินกว่าที่คาดหวังเอาไปแบบเยอะมากคือเราไม่คิดว่าจะแบบมีคนมาดูพวกเรา โฟร์อีฟ แล้วก็ ATLAS แบบเยอะขนาดนี้แล้วพอ แล้วพอแบบคนมาดูคนแบบกรี๊ดคนเชียร์คนให้กำลังใจมันแบบ เออ คือก่อนขึ้นเวทีอะน้ำตาจะแบบจะเล็ดแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้พันไม่ได้ เราต้องโชว์ก่อนเดี๋ยวเราไม่สวย
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าเมื่อวานแต่เมื่อวานมีคนน้ำตาเล็ดอยู่นะ
ก็ต้องฮึบไปก่อน
ด้วยความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ใคร
เดี๋ยว
ไม่แล้วมันมีคนร้องมันก็มีคนน้ำตาเล็ดก่อนขึ้นเวทีด้วยเหมือนกัน
เอ่ย อ่าใครเอ่ยสารภาพ
เฮ้ย
เลยนะ
มา มีใครบ้าง
อ่าเขายกมือแล้วน่ะ
ไหน recap หน่อยซิความรู้สึกตอนนั้นเหตุการณ์ตอนนั้นมันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น
ก็คือตั้งแต่เกิดมาในชีวิตไม่คิดว่า คือมันเป็นครั้งแรกของเรา ที่เราได้แบบว่ามาอะไรนะ มา on stage จริง ๆแล้วก็คือวันนั้นอ่ะ
อืม
ไม่ได้เล่นโซเชียลเลย ไม่ได้เข้าไปดูว่ามีคนเยอะแยะแค่ไหน มีได้ยินจากทีมงานว่าคนเยอะมาก คนเยอะมาก เราก็ไม่รู้ว่าเยอะแค่ไหน เพราะว่าเขา limit แค่สองร้อยคนใช่ป่ะที่มานั่งอ่ะ แต่พอได้ขึ้นไปปุ๊บโอ้โห น้ำตาแตกเลย เพราะว่าสองร้อยคนอ่ะนั่งอยู่ แต่เป็นพันอ่ะอ้อมอยู่
เออเอออยู่ข้าง
อืม เออมันเยอะมากเลยอ่ะประมาณกี่
เราตกใจ
เยอะมากแบบมองไปสุดทางของนั้นก็ยังเห็นคนอยู่อะก็คือแบบเยอะมากทั้งชั้นสองนู่นนี่นั่น
คนอ่ะ
ชั้นสองก็มีเออ
คือแบบ ดีใจจนน้ำตาแตกก่อนขึ้นเวทีละพี่ทีมงานบอกว่าอีกยี่สิบวินะแล้วคือน้ำตามันยังอยู่อ่ะก็เลยแบบต้องสวยต้องสวย
ต้องสวยก่อนต้องสวยก่อน
ก็เลยแบบดีใจจนน้ำตาแตกค่ะ
เราแบบนี่รู้สึกว่าเมื่อวานแบบตื่นเต้นอะตื่นเต้นมากๆอะเป็นความรู้สึกแบบตื่นเต้นที่หายไปนานมากแล้วอะที่แบบไม่ได้ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นขนาดนี้นานมากแล้วอะไรเงี้ยแล้วตื่นเต้นจริงตื่นเต้นแบบโหรู้เลยว่าว่าว่าทุกคนเต้นแรงแน่นอนอะเต้นแรงแน่ๆเพราะมันตื่นเต้นเว้ย
อืมใช่ก็ดูพี่ออมสิ
อืม
ดูตัวพี่ออมสิ กระโดดแบบจะไปอยู่บนฟ้าแล้วอ่ะ
น่ากลัวมาก
บินใช่บินไปแล้ว
เออคนไหนบินได้อะทุกคน
ใช่เอาเป็นไงกล้วย
แต่สนุกมาก
เป็นไงเป็นไง
หืม
ใน recap เมื่อวานหน่อย
สนุกมาก
เมื่อวานเหรอเมื่อวาน happy มากๆคือแบบว่าอยากขึ้นอยากขึ้น
ใช่
stage ไปโชว์ให้ทุกคนดูมากแบบอยาก perform ให้ทุกคนดูคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นี่พูดถึงเจ้าภาพเขาก็แบบเฟี้ยวฟ้าวกันมากอะไรเงี้ยแบบสนุกมากเลยดูดู perform ของพวกนางก็แบบ happy ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบรวมกับว่าแบบแฟนคลับก็แบบ support ทั้งสองวงแล้วมันเป็นอะไรที่แบบ moment ที่น่ารักมากอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเออชอบอะไรอย่างเงี้ยอยากเจอกันบ่อยๆเออ
จริงจริงจริง
ดีใจดีใจอ่ะอายว่าไงน้องเล็ก เจอพี่พี่ๆแฟนคลับครั้งแรกเป็นยังไง
ใช่ ก็แบบ คือเอาจริงๆว่าคือหนูไม่คิดว่าแบบเราจะมาอยู่ในจุดจุดนี้ได้แบบที่เราเคยเห็นว่าแบบศิลปินเขาเป็นกันอย่างนี้อะทุกคน get ป่ะ
เออเออ
เดินขึ้นบนเวทีไปแล้วก็แบบมีคนรอดูเรามีคนส่งเสียงเชียร์เราแล้วเมื่อวานเป็นครั้งแรกที่เราได้ใส่ in-ear ด้วย
ใช่ใช่
ใช่
จริง
เรื่องนี้ต้อง
เฮีย
ตื่นเต้นมากที่สุดในโลกอย่างอ่ะมันก็เลยแบบตื่นเต้นมากแบบ บอกเลยว่าประหม่า <laughs> เมื่อวานมีความ keep look สูงมาก คือไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องทำตัวยังไง เวลานั่งอยู่หลังเวทีแล้วมีคนแบบยืนอยู่ข้างหลัง มีคนแบบทัก มีคนถ่ายรูปอยู่เราก็จะแบบเฮ้ยเราต้องทำตัวยังไงวะ แต่ว่าแบบเออเราก็มีความสุขแหละ เห็นเขาแบบยิ้มให้เราเขามีความสุขกับเรา แล้วก็เออเราก็ feel good ไปกับเขา
อืม
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โอเค คุณโจรินคุณโจรินมีอะไรอยากพูดขอบคุณแฟนคลับที่มาเมื่อวานไหมฮะ
ก็ ไม่รู้ว่าเนาะเมื่อวานมันแบบหลายความรู้สึกมากเลยทั้งแบบยินดีดีใจตื่นเต้นแบบโอ๊ยมันแบบหลายอย่างมากคือ เวลาแบบเวลานี่แบบตื่นเต้นมากๆอะนี่จะอยากอ้วกเว้ย แล้วคือก่อนขึ้นเวทีคือไม่ไหวแล้วคือแบบ อืม อืมแบบโอ้แล้วยิ่งเจอคนเยอะๆคือแบบโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god มนุษย์
ไม่ได้
มนุษย์
<laughs>
เต็มไปหมดเลย
โนดโนด
วานเมื่อวานเหมือนคุยกับใครวะอาอายหรือแฮนนานี่แหละว่าแบบว่าเฮ้ยเราแบบมาถึงจุดนี้แล้วเหรออะไรเงี้ยแบบมันมีคนรู้จักเราเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็แบบดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ support ทั้งแบบ โฟร์ อีฟ แล้วก็ ATLAS นะคะจริงเมื่อวานแบบ ตอนขึ้นไปโพสท่าแรกก็คือ เต้นต้องเต้นอะไรอ่ะ
<laughs> หัวขาวหัวขาว
ทำอะไรอ่ะ
คือคือคือตอนโพสอยู่คือแบบเอาจริงแล้วเหรอวะ มันคือ moment นี้แล้วจริงๆเหรอวะ ที่แบบเราจะได้ perform แล้วอะ
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเลยนะเมื่อวานอะ
มาก
จริงในหัวตอนนั้นคือถ้าสะดุดต้องทำยังไงวะ ต้องทำยังไงเอ่ยคนเยอะมาก แล้วแบบด้วยความที่แบบมันเป็น
จริง
in-ear เนาะแล้วเราได้ยินกันเองอะเพลงวัดประหลาอะ ที่แบบเราขอให้เขาร้องแล้วเขาร้องกันอะคือตอนแรกคือไม่ได้ยินแต่พอไปดูในคลิปก็คือคนร้องเยอะมาก
ใช่
แบบ
เยอะมาก
กลับมาดูคลิปแล้วแบบจะร้องไห้อะทุกคนเก่งมากเลยค่ะ
เย้ตบมือให้ทุกคน
เย้ จริง
แต่เมื่อวานแฟนคลับกรีดให้เราเสียงดังอยู่นะ แบบตกใจอ่ะขนาดใส่ in-ear แล้วมีเพลงอยู่ในหูแต่ยังได้ยินเสียงกรีดทุกคนอยู่แล้วเราก็แบบ โอ้ โอ้ว้าว oh my god ยังไง